ฟังด่วนแฟนบอลอูราวะซัพพอร์ตเอกนิษฐ์กันอย่างล้นหลาม พร้อมยืนยันจะอยู่เคียงข้างเจ้าบุ๊กแจ้งเกิดเจลีกให้ได้ไปให้สุดทางเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ผมขอมาพูดถึงเรื่องราวของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันอีกหนึ่งคลิปนะครับอย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาเจอดราม่าอย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องการถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติไทยในการไปลุยเอเชียนคัพเนื่องด้วยเหตุผลหลักๆเอกนิษฐ์ปัญญาต้องการไป pre-season กับอูราวะเพื่อจะได้สัญญาอยู่กับอูราวะต่อพร้อมกับลุ้นสัญญาเป็นนักเตะอูราวะแบบเต็มตัวในสัญญาถาวรนะครับซึ่งการ pre-season ในฟุตบอลเจลีกมันสำคัญสำหรับอนาคตของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอย่างมากนี่คือสิ่งที่เขาฝันเอาไว้และเขาอยากทำให้สำเร็จโอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วเขาเลยต้องเลือกทางนี้ซึ่งการเลือกทางนี้แน่นอนนะครับได้รับผลกระทบแน่เพราะว่าทีมชาติไทยอย่างที่ทราบก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยคาดหวังแน่นอนบุ๊กเลือกทางนี้เขาก็ยอมรับในผลกระทบที่เกิดขึ้น เขาก็เลือกทางเดินของเขาแล้วซึ่งเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอกนิษฐ์ปัญญาโดนดราม่าหนักนะครับจนล่าสุดบุ๊กเนี่ยต้องปิด IG ให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวให้เป็น private หมดเลยทั้ง Facebook แล้วก็ IG นะครับเรียกได้ว่าโดนหนักจริงๆแต่บุ๊กเองเนี่ยเขาก็ยอมรับกับเหตุการณ์ตรงนี้และเขาก็มุ่งหน้ากับทางที่เขาเลือกไปแล้วนะครับเขาก็จะสู้เต็มที่ในทางที่เขาเลือกโอ้โหเรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมมันคือเรื่องที่ยากอย่างมากผมบอกเลยใครไม่เป็นบุ๊กในตอนนี้ ไม่รู้หรอกครับคุณผู้ชม เอกนิษฐ์ปัญญาอนาคตของเขา ไม่มีคำว่าแน่นอนเลย การไปอยู่อูราวะคือการที่เขาต้องไปสู้นะครับคุณผู้ชมเลือกทางไหนก็เจ็บอย่างที่บอกแต่เอกนิษฐ์เขาเลือกทางเดินของเขาเพียงแค่ว่าช่วงที่ผ่านมาการสื่อสารการเคลียร์กันอาจจะทำให้มันจบกันไม่สวยในช่วงที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างที่บอกว่าถ้าสื่อสารกันลงตัวทุกฝ่ายเลยนะผมคิดว่าเหตุการณ์มันจะไม่เป็นแบบนี้แต่เมื่อเหตุการณ์มันออกมาแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งตัวบุ๊กเองก็ แน่นอนนะครับเขาต้องสู้ไปให้สุดในเส้นทางของเขาซึ่งส่วนตัวผมให้กำลังใจในส่วนของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะไปให้สุดทางไปคว้าสัญญาถาวรกับอูราวะเลดให้ได้ไปอยู่ในสควอตชุดหลักได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแจ้งเกิดในเจลีกให้ได้นะครับเพราะว่านี่ก็คือความฝันของตัวเจ้าบุ๊กเอง ส่วนเรื่องของทีมชาติไทยแน่นอนผมเชื่อว่าบุ๊กอะก็อยากเล่นทีมชาติไทยอยู่แล้วเพราะนี่เป็นครั้งแรกเองที่เขาตัดสินใจถอนตัวแต่ในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ลงเล่นทีมชาติไทยตลอดตอนที่เขาเจ็บ ก็มาด้วยที่จำได้ไหมทีมชาติไทยในยุคนิชิโนะที่เขาเพิ่งหายเขาก็พร้อมมา ผมเชื่อว่าบุ๊กไปทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและกลับมาช่วยทีมชาติไทยวันนั้นแหละครับจะทำให้แฟนบอลก็จะกลับมามองบุ๊กอีกแบบหนึ่งแน่นอนครับแฟนบอลไทยก็มีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ ไปดูทางฝั่งแฟนบอลญี่ปุ่นบ้างครับคุณผู้ชมแฟนบอลญี่ปุ่นเนี่ยแฟนบอลอุระวะเรดเดมอนเนี่ยโอ้โหหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปทางฝั่งที่ญี่ปุ่นเขาก็รับทราบนะครับคุณผู้ชม เขาก็โอ้โหเข้าใจในการตัดสินใจของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาโดยเฉพาะแฟนบอลอุระวะเรดเดมอนครับ ล่าสุดใน Twitter ครับคุณผู้ชมแฟนบอลอุระวะเรดเดมอน ต่าง ให้กำลังใจเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาและเคารพในการตัดสินใจของเขามากๆเลยนะครับ พร้อมกับสร้างแฮชแท็ก Stand Beside Book กันล้นหลามจริงๆเพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้เอกนิษฐ์ว่าแฟนบอลอุระวะพร้อมจะ support พร้อมจะยืนเคียงข้าง บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา นี่ผมว่าตรงนี้จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเจ้าบุ๊กนะเพราะอย่างที่บอกว่าเขาเลือกอนาคตของเขาเขาตัดสินใจแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย แฟนบอลอุระวะเขาก็รู้ถึงความตั้งใจของเจ้าบุ๊ก เขาก็เลยออกมา support เต็มที่นะครับเยอะมากจริงๆครับคุณผู้ชมใน Twitter ไปไล่เรียงได้เลยแล้วก็หลายๆคนก็คอมเมนต์เข้ามาว่า เข้าใจในการตัดสินใจของบุ๊ก แล้วไปให้สุดในเส้นทางนี้อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาก็เดินทางไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะเริ่ม เข้าแคมป์กับอุระวะเรดเดมอนช่วงแรกก็จะไป หาเนี่ยฮอกโมเฮดโค้ชคนใหม่ ก็มีการซ้อมที่อุระวะก่อนจากนั้นก็จะไปเข้าแคมป์ คือซ้อมที่อุระวะ ที่สนามซ้อม อุระวะโอฮาระ Training Ground ก่อนแล้วประมาณวันที่ 17-18 ก็จะไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องจนถึงเจลีกเปิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือในเมื่อบุ๊กเอกนิษฐ์เลือกทางนี้แล้วคุณผู้ชม ผมอยากให้บุ๊กไปสุดทาง เรื่องที่ผ่านมายอมรับมันส่งผลกระทบจิตใจของต่อเจ้าบุ๊กแน่นอนแต่เจ้าบุ๊กเดินหน้าต่อไปให้สุดครับ ในเมื่อเลือกทางนี้ไปเต็มที่เอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ ไปยกระดับตัวเองอยู่กับอุระวะอยู่ใน squad ทีมให้ได้ ลุ้นลงเล่นเป็นตัวจริงให้ได้ แล้วก็ให้อุระวะซื้อขาดให้ได้ให้ได้เป็นนักเตะอุระวะเต็มตัวแจ้งเกิดในเจลีกให้ได้ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น แล้วกลับมาช่วยทีมชาติไทยผมเชื่อว่าในวันนั้นแฟนบอลชาวไทยก็รอต้อนรับเอกนิษฐ์ปัญญาเพราะนี่ก็คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยคาดหวัง เพราะฉะนั้นมันมีหนทางก็ส่งกำลังใจผมเป็นกำลังใจให้บุ๊กสู้ไปให้สุดทางเพราะผมก็เข้าใจเพราะอุระวะปีนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนแปลงทีมเยอะจริงๆคุณก็ดูตัวผู้เล่นที่เขาเสริมมาดิ เพียบเลยเสริมมาแน่นมากแล้วตัวบุ๊กเองก็รู้ว่าสถานะของเขากับอูราวะเรดไดมอนด์เนี่ยอยู่ในสถานะไหนเขาต่างกับพวกคนอื่นทุกคนครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปเทียบเขากับซองฮึนมินวาตารุเอนโดหรือนักเตะดังๆที่พวกนั้นเขามีสัญญาถาวรเขาพิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับแล้วแต่เอกนิษฐ์ตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงที่ ต้องพิสูจน์ตัวเองต้องทำให้คนยอมรับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรการันตีให้กับเอกนิษฐ์ได้เลยว่าเลือกทางไหนแล้วจะรอดสุดท้ายเขาเลือกทางนี้คือทางที่เขาไปสู้เพื่อ ยกระดับตัวเอง ก็ต้องเข้าใจในตัวเขาแหละ แน่นอนครับเสียงวิจารณ์มีแน่ ผมก็เสียดายเชื่อแฟนบอลชาวไทยก็เสียดายหลายคนผิดหวังใช่ไหมแต่ที่บอกว่าตอนนี้ต้อง move on เดินหน้าต่อเราก็เชียร์ทีมชาติไทยเชียร์นักเตะที่เหลือในการไปลุยเอเชียนคัพ support พวกเขาเต็มที่ส่วนในรายของบุ๊กเดินทางของตัวเองไปให้สุด แล้วทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและกลับมาให้แฟนบอลชาวไทยยอมรับผมเชื่อบุ๊กจะทำได้ให้กำลังใจบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็ให้กำลังใจเต็มที่สู้ๆน้องอ่ะก็นั่นแหละเรื่องราวของน้องบุ๊กก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าสรุปแล้วการตัดสินใจของบุ๊กเนี่ยบุ๊กจะสามารถไปได้ไกลที่สุดมากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าก็จะมีแฟนบอลชาวไทย support นะอย่างที่บอกบุ๊ก ผมพูดเลยเขาก็อยากเล่นให้ทีมชาติไทยเสมอแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเลือก และเขาต้องเลือกในแบบฉบับที่เขาคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเขานะ อย่างที่บอกว่ามีทั้งคนเข้าใจและไม่เข้าใจอันนี้ มันห้ามกันไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายในเมื่อเลือกทางเดินของตัวเองแล้วไปให้สุดน้องให้กำลังใจกัน ก็หวังว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะพิสูจน์ตัวเองและกลับมาเป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทยในอนาคตนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันเรื่องของน้องบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาที่ผมอยากจะมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้ รับทราบแล้วก็ติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดถึงเอกนิษฐ์ปัญญากันได้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงแต่ขอคอมเมนต์ที่อยู่ในขอบเขตกันหน่อยซึ่งผมเชื่อว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อข่าวต่างๆแต่ถ้าเกิดมันล้ำเส้นด่าหยาบคาย ไปในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเนี่ยผมมองว่ามันก็หนักเกินไปเบาๆกันหน่อย ประมาณนี้แหละที่อยากจะสื่อนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ